ครับวันนี้ <coughs> ผมจะมา พูดถึงเรื่องการโดนแบน ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ที่กำลังจะข้ามไปเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ของเกม เอ็ม ซี ห้า นี่นะครับ ก็คือที่ผมลองทดลองเล่นดูอยู่นะครับ ก็คือ หนึ่ง พลังตรงนี้ครับเนี่ยพลังเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเติมนะครับณตอนนี้ก็คือเราเล่นคนคนที่ไม่ถูกแบนนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ถูกแบน ก็คือผมลองใช้เมลเนี้ยเล่น เมื่อพลังหมดมันก็เติมเต็มเท่าเดิม พลังหมดก็จะเติมเต็มเท่าเดิม ไม่สามารถที่จะไม่ต้องรอคือคือ คือไม่ต้องรอว่าจะต้องรอให้พลังเต็มแล้วก็จะเล่นต่อไม่ต้องครับพอหมดมันก็ชาร์จเต็มเท่าเดิมพอชาร์จหมดมันก็เต็มเท่าเดิมแล้วก็ เติมพลัง ชุดเกราะเราไม่ได้ครับก็คือพอมันมันใช้หมดเดี๋ยวมันเติมเติมขึ้นมาเองครับเต็มเอง ก็คือเอ่อคนที่ถูกแบนเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นการแบนโดยที่เรากระทำความผิดนะครับ อันนี้ผมขอย้ำเฉพาะคนที่ไม่ได้โกงนะครับถ้าคนที่โกงนี่ผมไม่แน่ใจแต่สำหรับคนที่ไม่ได้โกงอย่าง อย่างพวกผมหรือน้องๆที่ที่เข้ามาดูคลิป ที่เราแล้วมาของผมนะครับก็คือ ลอฟน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ที่ ไม่ให้ผู้ที่เติมเข้ามาเล่นน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า แต่คือการตัดปัดปัญหาจะต้องมาตอบคำถามต่างๆนานาทำไมอะไรยังไงก็คือ สู้เป็นว่าคุณโกงดีกว่า แล้วก็เป็นเวลาสองอาทิตย์เป็นการเตือนแต่จริงๆแล้วน่าจะเป็น เป็นการวางแผนระบบเกมแบบใหม่ ก็คือ อย่างกับตลาดมืดเนี่ยครับ ไม่มีสินค้านะครับไม่มีสินค้าขอย้ำว่าไม่มีสินค้าให้เราเลือกซื้อนะครับ ชุดเซ็ตก็ไม่มีนะครับมีแค่ตัวเดียวนี้นะครับก็คือกดไปไหนไม่ได้ครับก็คือเป็นผู้เล่นชั้นพิเศษสองชั่วโมงสามสิบสองบาท ห้าสตางค์แค่นั้นนะครับ คือไม่สามารถที่จะทำอะไรไปได้มากกว่านี้ ก็คือคุณสามารถเข้าไปเล่นได้และคนที่เล่นอยู่ณตอนนี้น้อยมากครับที่ผมเล่นก็เมื่อกี้ผมนั่งเล่นอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็เจอหน้าเดิมๆครับสี่คนแค่นั้นครับ และจะไม่เคยเปลี่ยนหน้าเลย เหมือนกับว่าอืม คนที่เติมอ่ะจะไม่ได้เข้ามาเล่นเลย อ่าแล้วก็จะมีของไอ้เจ้าก๊อตก๊อตมันจะมีของไอ้ก๊อตที่เป็นโล่เหมือนอ่าเวลร้อยยี่สิบที่ชอบใส่หัวโลมันอ่ะ แล้วมันเล่นเก่งมากมันก็หายไปเลยครับไม่ก็ก็ก็ไม่ได้เข้ามาก็คิดว่าน่าจะต้องอืม โดนแบนเหมือนกันครับ ก็คือขอให้ใจเย็นครับสำหรับคนที่โดนแบนผมคิดว่าน่าจะประมาณวันที่หกหรือที่เจ็ด เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ออกมา เราก็คงได้เล่นกันต่อครับ คงได้ประหัตประหารฆ่ากันอย่างมันมือเหมือนเดิมครับ อันนี้แค่เป็นการคาดล่วงหน้าของผมเองนะครับ เป็นเป็นความคิดส่วนตัว เพราะว่าทางค่ายลอฟยังไม่มีการแจ้งใดๆออกมาทั้งสิ้น แต่การที่ว่าผมลองใช้อีเมลอื่นล็อกอินเข้ามาเมลที่ไม่ได้โดนแบน และเมลนี้ก็ มันก็ยังเล่นได้ปกติครับ แต่ว่าพวกพลังพวกอะไรต่างๆนานาพวกผงเพชรอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ได้เท่าเดิม แต่ว่าสามารถที่จะ ซื้อเงินในเกมได้เหมือนเดิมครับ แต่ทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ แล้วก็จะตัดแต่โฆษณาอย่างเดียวครับ ช่วงนี้ก็คือมีแต่โฆษณาตลอด ต้องมีเหตุผลบางอย่างที่แบรนด์ของของชุดพวกเราที่ที่เราเล่นกันส่วนใหญ่ จะเล่นกันหนักๆทั้งนั้นที่โดนแบน ก็ขอให้ใจเย็นๆครับ รอดูครับ วันที่หกหรือที่เจ็ดเนี่ย อาจจะมีข่าวดีให้เราได้เฮ หรือเราได้ร้องโฮกันก็ไม่รู้ครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมพยายามเสาะหา เพราะผมก็อยากรู้จริงว่ามันมันคืออะไร แต่ที่ผมเอามาแจ้งนี้คือหมายถึงว่าสำหรับคนที่เข้าเล่นไม่ได้ ไม่รู้ว่าภายในเกมวันนี้เป็นยังไงบ้างก็คือหนึ่ง คุณเล่นโหมดได้ครับ โหมดออนไลน์ได้ทุกโหมดครับ พลังชีวิต ไม่หมดครับ ไม่มีการหมด เล่นหมดยันสีแดงมันขึ้นมาเต็ม เล่นหมดยันสีแดงมันก็ขึ้นมาเต็ม ผงเพชรเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นนะครับ อยู่เท่าเดิม และคนที่เล่นในด่านเหลือน้อยมากครับ น้อยจริงๆครับ ขอย้ำว่าเหลือน้อยจริงๆ ก็ขอให้ทำใจดีๆกันไว้ครับ ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้โดนแบนครับ แค่โดนพัก เพื่อปรับแปลง เอ้ย เพื่อปรับปรุงระบบแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวถ้าว่าผมได้ข้อมูลยังไง ผมพยายามหาได้มาอีก ผมก็จะเอามาลงให้ดูกันอีกครับ เพราะว่าอ๋อก็เฝ้ารอเหมือนกัน เพราะว่าอยากจะเล่นมากเหมือนกันครับ สวัสดีครับ